ปกติแล้วกบยางแบบนี้นะครับ แค่ 5-6 กรัมเท่านั้นเพราะด้วยตัวมันเล็กนะ 5-6 กรัมเท่านั้น แต่เราจะเพิ่มน้ำหนักให้ตีไกลยังไงไปดู นี่ครับ บีบ บีบนะ บีบไว้ แล้วก็จุ่มน้ำมันจะดูดน้ำเข้าไป ดูระยะนะครับ ตรงนู้นเวิร์กนู้นเนี่ยกะด้วยสายตาต้องมี 40-50 เมตร สาย PE 3มา ดู ดู ความไกล หวดได้สุดแรง นี่มาดูว่าไกลแค่ไหน นู่นเนี่ยดูนะดูสีนับสีไปเรื่อยนะครับ นี่ ดู นู่นนะครับ ถึงเวิ้งไกลๆนู่นนะ นี่สีที่สองแล้ว สีที่สาม สีที่สามคือ30นะ สีที่สามคือ30นี่สีที่สี่สีม่วงนะ นี่ นี่ สีที่ห้าสีส้ม เห็นไหม40 กว่าเมตรแน่นอนนะครับ ตีง่ายๆแบบนี้นะ เทคนิคเหยื่อเล็กๆก็ตีไกลได้เอาไว้เวลาช็อตไหนที่เราต้องการตีไกลๆ